ก้องซด
พชร์มู
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ก้องซดค่ะ
พชร์มู
พี่พศทำไมพี่พศเต้นอารมณ์ดียังไงวันนี้
มีความสุขเมื่อวานนี้เป็นวันดีวันหนึ่ง
วันศุกร์เรื่องอะไรคะ วันอะไรคะ
วันอาทิตย์
วันทำไมดีอะพี่พศ
<laughs> แล้วฉันได้หยุดงาน
โอ้ตอนนี้นะคะพี่พศเรามาอยู่ที่ร้านพ่อมันไก่ค่ะ
เราไม่ได้มาอยู่ที่เราอยู่ที่สตูแล้วพ่อมันไก่เขามาหาเรา
สตู มาหาเราผู้ชื่อร้านก็ดีนะพี่พศเนาะ
พ่อมันไก่
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดี
ครับ
สวัสดีครับ
ค่ะ
คุณนะคะคุณมี่กับคุณนิชาค่ะนี่คุณมี่นี่คุณนิ
เป็น
ครับ
ชา
ใช่ค่ะ
เจเรมี่
เจเรมี่
คุณเจเรมี่
ใครอันนี้เจเรมี่
ใช่ครับ ใช่ครับเจเร
ใช่ค่ะ
อันนี้คุณ
มี่ครับ
นิชา
คุณนิชาคุณเจเรมี่ where you come from
นิชา
มาเลเซียครับ
มาเลเซียคุณมาเลเซีย
ครับ
แสดงว่า
อุ้ยมาเลเซียสิงคโปร์เนี่ยข้าวมันไก่
สุดยอด
โคตรอร่อยพี่ก้องพจน์เคยไปกิน
จริงไหม
จริง
อ่ะงั้นลองกินตรงนี้สรุปก็เป็นยังไงคุณนิชาขาคุณถามคุณเจเรมี่นิดนึงว่าอันนี้เนี่ยร้านที่ไหน
ค่ะ อันที่ไหนคะ
ร้านอยู่ที่ไหน
ร้านที่ดาว The Zone Town in Town ครับ
<laughs>
The Zone Town in Town
ใช่ครับ
ที่เปิดใหม่อ่ะที่เลยมาทางเนี้ยแล้วก็ร้านแบบแดงๆอะไรเยอะๆอ่ะ
โอ้เปิดได้กี่โมง่กี่โมงคะ
ใช
เปิด10โมงครึ่งเช้าถึง3โมงครึ่งครับ
เว้ย
อ๋อ
ทำไมเปิดแค่นั้นเองอ่ะ
ใช่เพราะ
มันหมดเหรอ
ไม่ใช่อยากกลับบ้านเล่นกับลูกครับ
อ๋ออยากกลับบ้านเล่นกับลูก
อ๋อ
เออครับ
เขารักลูกไงก็ใช่ไงเขาอยากกลับบ้านเขาเป็นพ่อไงก็เลยอยากกลับบ้านไปเจอลูก
ไม่เขาทำให้คนไทยได้ชิมนิดนิดหน่อยหน่อย
พาลูกไปเล่นน้ำบ้างไหม
มีครับมีครับ
ไปเล่นน้ำนะ
อืม
ถามหน่อยว่าร้านตรงนี้เนี่ย
หาเรื่อง
เปิดทุกวันอะไรถึงวันไหน
เปิดวันจันทร์ถึงวันเสาร์ค่ะ
เปิดทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์พี่พจน์อานนท์ขา
ใช่ค่ะ
เอาความเป็นมาหน่อยว่ามายังไงทำไมถึงมาเปิดร้านข้าวมันไก่แถวแถวนี้เมืองไทย
อ๋อ จริงๆเราเป็นนักธุรกิจที่ทำนำเข้าส่งออก แต่ว่าก่อนหลังโควิด
อ๋อ
อ๋อ
เสียหายหลายสิบเสียหายเยอะมากเสียหายหลายสิบล้านหลายสิบล้านแล้วก็เราต้องคิดต่อไปเอ้ยถ้าธุรกิจเจ๊ง
อืม อืม อืม
เราต้องทำอะไรบ้างเราคิดว่าเอ้ย
อืม
ชอบทำอาหาร
อ๋อ
แล้วก็ตัดสินใจ ไปทำอาหารแล้วก็ทำอาหารที่อร่อยแล้วลูกชอบกินเราก็กินด้วยกันเชีย
ลูกชอบกินข้าวมันไก่ด้วยค่ะ
ครับเออ
อ๋อ
คือตอนแรก
ใช่
เออ
ทำอาหารอยู่ที่บ้านแล้วลูกชอบกินพ่อก็เลย
เออเออ
อ่า
เออลูกชอบคนอื่นก็ต้องชอบด้วยเพราะว่าฝีมือเขาแบบว่าไอ้นั่นเพราะว่าไอ้โควิดเนี่ยมันทำร้ายชีวิตคนไปหลายคนแล้ว
อืม
ใช
พ่อเอาลูกช่อบกินพ่อเลยทำให้ลูกกิน
เศรษฐกิจ อ่
ใช่
น่ารักมากเลยนะ
า
เออ
คะและทั้งหมดเนี่ยมีกี่ชนิดกี่อย่างร้านนี้
โอ้มีไก่ย่าง
โอ้ไก่ย่างตัวใหญ่มาก
ไก่ย่างใช่ครับ
ไก่ย่างย่าง
อย่า
เราซื้อ
แห้งนะพี่ก้องอย่างเงี้ยน่ากิน
หันหน้ามาอย่าหันหน้ามาหันหน้ามาทางหนู
<laughs>
ซื้อไก่ใหญ่นะคะอันนี้ใหญ่มากค่ะ
เออมัน
อ่าไก่
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
แห้งอ่ะต้องแห้งแห้งหน่อย
แล้วก็มีไก่ต้ม
ไก่ต้ม
อืมไก่ต้มทำเพราะว่าคนไทยชอบกินมากตอนแรกไม่ทำ
คนไทยชอบกินมั้ย
ตอนแรกไม่มีตอนแรกไม่มี
ตอนแรกไม่มี
ตอนแรกไม่มี
ใช่ค่ะ
คนทำเยอะครับแล้วก็ทำด้วยครับ
โอ้
อุ้ยลืม
ร้านนี้หมูกรอบหมูกรอบนี่คือสุดยอดเหมือนกันนะ
หมูกรอบ หมูกรอบ ใช่ครับ
แล้วก็ต่อนนี้
หมูแดงครับ
นี
หมูแดงคือพี่พศอันที่พศ
่
นี่
เปิดนั้นนี่อันนี้
ท่านผู้ชมหมูแดงเขาอุ้ย
ไม่ใช่ยกให้
โอ
ยกยังไง้นี่
อ่า
อ่ะกล้อง
โอ้โ
จะเป็นหมูแดง
โอ้
ห
สไตล์ฮ่องกงค่ะ
หมูแดงที่สไตล์ฮ่องกง
ตามทางใช่ครับ
ใช
อบเหรอ่แบบอย่าบอกวิธีนะเดี๋ยวคนอื่นก๊อป
ใช่ครับ
ก็คือที่ร้านนะคะ
แต่มันน่ากินมาก
จะเป็นย่างด้วยเตาถ่าน
เตาถ่านอย่างเดียวครับ
พี่พศย่างด้วยเตาถ่านด้วย
ใช
เตาถ่านอย่างเดียวค่รับ
อันนี้ย่างด้วยเตาถ่านไหม
เตา
ใช่ครับ
ด้วยค่ะ
ถ่านถ้าไม่
เตาถ่านมันก็เลยอุ้ย
ใช
เตาถ่านมัน่ไม่แห้งสวยอย่างนี้
ไม่ครับครับ
สวยมากเลย
พี่ก้อง
ใช
อ่ะ
ดูหมูกร่อบหมูกรอบ
หมูกรอบมีมี่หมูกรอบน่ากินมาก
ยกให้กล้องดูหน่อยสิ
นี่อ่านนี่
หั่นด้านข้างหั่นด้านข้างหมูกรอบเขาต้อง
อืม
โอ
ดูว่าชั้น
ใช่
้ย
เห็นไหม
เป็นหมูกรอบที่หนังกรอบแต่ว่าเนื้อจะนุ่มค่ะ
โอ้
กรอบนอกนุ่มใน
อ๋อ
ใช่
อ๋อ
ใช่แล้วก็ไก่ก็เหมือนกันนะถ้าสมมติว่าไก่เป็นไก่ย่างแต่ว่าเนื้อไม่แห้งนะคะ
นะนี่
อืม
นี่ท่านผู้ชม
อ๋ออยากให้ชิม
หมูแดงหมูกรอบเป็ดด้วยเหรอ
เป็นชุดอย่างนี้
ไม่มี
เออเป็น
ไม่มี
เป็ดนะ
ไก่ย่างใช่ค่ะ
เป็นไก่ย่างครับ
อ๋อไก่นี่หมูแดงหมูกรอบ
อย่างนี้จานนี้เท่าไหร่ที่พ่อถืออานนท์ถือจานเท่าไหร่จานนี้
จานเนี้ยจริงๆยังไม่มีเสิร์ฟในร้านลูกค้าสามารถสั่งแยกได้เป็นแบบหมูแดงกี่ขีดก็ได้หรือหมูกรอบกี่ขีดก็ได
แต่ปัส หมูแดงขีด
ก่อนบางไง้บอกเบอร์ก่อนดีกว่าพี่พศบอกเบอร์ก่อนเลย
คือไก่ย่างเนี่ยไก่
ไก่ย่าง
บอกเบอร์เหรออ่ะ
บอกเบอร์ก่อนบอกเบอร์ก่อนเลย
ติดต่อได้ใครสนใจไปทานนะครับ 094-969-4967 นะครับ
ได้ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ 094-269-6459 นะครับหรือเข้าไปใน
ค่ะ
Facebook พ่อมันไก่
อ่า
นะครับนี่ขึ้นอยู่หน้าจอใครสามารถสั่งไปทานได้เพราะเขาเดลิเวอรี่ส่งไปมีทุกแพลตฟอร์มป่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
Grab
อ่า
LINE MAN Hollywood เอ้ยไม่ใช่ Robinhood
Lineman โรบินฮูด
มีหมดนะครับสั่งไปเลย
ค่ะ
อ่ะ
แล้วไก่เนี่ยคือจริงๆไก่เขาไม่ได้แห้งอย่างที่เห็นนะ
เออ
จริงๆไก่เขาสดแต่หนังมันกรอบไงพี่ก้อง
นี่ให้ดูด้านข้างนี่ให้ดูด้านข้างนี่โอ้นี่
เนี่ย เนี่ยพอหั่นไปแล้วเป็นแบบนี้ท่านผู้ชม
เดี๋ยวหั่นให้ดูหน่อยไหมคะให้รู้ว่า
เอาเลย
ได้
ข้างในมันไม่แห้งเนาะ
เอาเลยหั่นเลยหั่นเลยหั่นเลย
อ่า
อ่ะตายแล้วบอกก่อนเลยว่าสามารถสั่งได้เลยตอนนี้นะคะส่งเลยใช่ไหม่คุณลูกขา
ใช
ส่งค่ะตอนนี้อาจจะสั่งไม่ได้ค่ะเพราะไม่มีคนอยู่ที่ร้าน
แล้วมานี่หมด
<laughs> มาที่นี่หมดเลย
มันนี่หมดเลย
เอ๊ะรายการเรานี่แปลกๆนะเวลามาออกรายการแล้วเราบอกเบอร์ไปแล้วคนโทรสั่งแต่โทรสั่งไปก่อนแล้วเดี๋ยวมี
ใช่ อ๋อ
อ่า
คนรับ
ใช่แต่ว่าถ้าไปที่ร้านนะคะแล้วบอกว่ามาดูมาตามมาจาก
ใช่
มาจากก้องซดพชร์มูนะครับ
รายการอ่ะ คุณเจอมี่คุณพ่อมันไก่เนี่ยให้หนึ่งแถมหนึ่งไปเลย
อ่ะ
อ่า <laughs> นะคะ
หมายถึงซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง
ใช่ค่ะ
พี่พศซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง
ใช
เด้อนึกว่า
โอ้ตาย
่
เมื่อกี้อะไรเข้าเหรอไว้อ่ะ
วายคือตกใจไงทำไมว่าโปรโมชั่นเขาเยอะขนาดนี้
อ๋อ นี่น้ำจิ้มเขามี3แบบนะท่านผู้ชม
ดูครับ
มีอะไร
ใช่
มีกี่แบบนะ
บ้าง
น้ำจิ้มมี3แบบค่ะก็
น้ำจิ้มซี
มีอะไร
จะมี
ฟู้ด
นะครับ
ใช่แล้วก็น้ำจิ้มเต้าเจี้ยวค่ะแล้วอันนั้นเป็นน้ำจิ้มหมูแดงที่เป็นสูตรพิเศษของทางร้านเลยนี
โอ้โหนี่
่
คุณพี่ดูไก่เขาฉ่ำมากคุณพี่
ดูไก่ดูไก่เอาโชว์ คือมันแห้งข้างนอกแต่ข้างในมันนุ่ม
โอ้ โหดูนี่ดู
มันนวลไปหมด
พอแล้วพอแล้ว
น่ารับประทานมากๆเลยนะคะตายคุณเจเรมี่คุณดูอย่างนี้เนี่ยหยิบแล้วกัดอย่างนี้ได้เลยนะ
ค่ะ ได้เลยค่ะ
เอาเลยกัด
ได้เลย
ได้เลยค่ะ
เลย
เอาไหมล่ะชิมเลยไหมล่ะ
ได้เลยค่ะ
เอาใช้กระดาษทิชชู่หน่อยไหม
นี่เลยให้ดูเลยนะคะว่านิ่มแค่ไหนดูเลยนะคะ
นิ่มนวลเป็นซอฟต์พาวเวอร์เป็นพลังนิ่มนวล
เป็นไงบ้างคะ เขาจะนุ่มมากเลยนะ
รส
เพราะว่าไก่ที่ร้านทุกตัวเนี่ยผ่านการทำสปามาก่อน
ใช่ค่ะ
ก่อนที่จะเอาไป
ฮะ
ใช่ค่ะ
ย่าง
ทำอะไรนะ
ทำสปา
ทำสปา
ใช่ค่ะ
ทำจะบางก่อนจะย่าง
ใช่
ใช่
ไม่
ค่ะ
ค่ะ
ใจเย็นๆนอกจากเขาจะเลี้ยงลูกแล้วเขายังไปสอนไก่
ใช่ค่ะ
โยคะก่อนแล้วก็ทำสปาใช่ไหม
ออกกำลังกาย
มีไก่ย่าง
เอาชิมเลยเหรอเขาชิมเบรกสองไม่ใช่เหรอ
เอา
ข้าว
ก็เขากินแล้วก็ต้องกินต่อ
ใครอยากสั่งไปทานนี่บอกให้เลยนุ่มทั้งไก่นุ่มทั้ง หมูแดงนะครับโทรไปเนี่ยเบอร์ขึ้นหน้าจอแล้วสั่งได้เลยเดี๋ยวเขาไปส่งนะครับอร่อยแน่นอนแล้วก็ตอนนี้ก็ต้องเบรกนะเดี๋ยว
หมูแดงค่ะ
เบรกสองเรากลับมาชิมกัน
ข้าวมันอร่อย
ฮะ
ข้าวมัน ก้องซด
พชร์มู
พ่อมันไก่ค่ะเอาบอกเบอร์บอกเบอร์ที่ก่อนเลยบอกเบอร์ก่อนศูนย์อะไร
094ค่ะ969 4967ค่ะ
แล้วก็อีกเบอร์ค่ะ094
269 6459ค่ะ
โทรได้เลยตอนนี้อ่ะมาเบรกนี้พี่พศกินได้เลยไหมคะ
ไม่คนทางบ้านบอกว่าเนี่ยโทรไปเยอะทำไมถึงไม่มีคนรับสายอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะ เดี๋ยวเขาออกรายการอยู่
อะไรครับ
อ่ะคุณเจมี่ตักข้าวเลย
ได้ครับ
โอ้ยดูหม้อข้าวเขาเสร็จท่านผู้ชม
โอ้ยถือ
สวยนะเนี่ย
มา
โอ้ยไหนคุณเจมี่ดูซิโอ้โหนี่คือข้าวมันเลยของเขานะพี่พศ ตายดูสิโอ้ตายเนี่ยโอ้ย
อืม
หอมมาก หอมมากเลย
นายขอหน่อยเพราะว่าเอาแบบร้อนๆ จะใช้คุณเจมมี่เขา
เออ
แล้วคุณเจมมี่อ้วน
คุณเจมี่ ก่อนนะ
อันนี้อะไรเนี่ย
น้ำจิ้ม
อันนี้เป็นน้ำจิ้มหมูแดง
ก่อนอื่นพี่พศค่ะหนูต้องขออนุญาตชิม
น้ำจิ้มไก่ น้ำจิ้มซีฟู้ดครับ
ข้าวมันก่อนนะข้าวมันเนี่ยสำคัญมากคือข้าวมันไก่
ใช่
หอมนวล
สุดยอดหอมนม
หอมไหมคะ ข้าวมันที่ร้านจะใช้เป็นข้าวพันธุ์พิเศษต้องเป็นพันธุ์นี้ยี่ห้อนี้เท่านั้น ใช่ไม่งั้นเขาจะไม่ได้รสชาติออกมาแบบเนี้ยค่ะ
ค่ะ
ใช่
อันนี้คือไก่เป็นชิ้นๆเลย
ถึงหมูกรอบหมูกรอบพี่ก้อง
ใช่อันนี้คือเป็นไก่ต้ม
อ่ะพี่ว่าลองชิมไก่หมูกรอบสิ หมูกรอบนี่กันเท่าไหร่ครับคุณ
แล้วแต่สั่ง
ค่ะ
แล้วจะสั่งเหรอ
ใช่แล้วแต่สั่งมีขายเป็นขีดด้วยหรือว่าจะสั่งเป็นข้าวหมูกรอบก็ได้ค่ะ
สั่งกลับบ้านก็ได้นะ
ข้าวหมูกรอบจานกี่บาท
ใช่ ข้าวหมูกรอบจานละ95
โอ้
ใช่ค่ะ
แล้วข้าวมันไก่เท่าไหร่
ไม่
ข้าวเอา80ค่ะ
80
อ๋อ
ขอโทษค่ะ
ค่ะ
80 80
อยู่ด้วยกันนะวะเนี่ยร้านเดียว
80 ค่ะ
<laughs> ขอโทษค่ะ
กันเปล่า
80 ค่ะ
80 80 เปลี่ยน
80 อ๋อไม่แพงค่ะ
80 ค่ะ
80 80แล้วนี่อันนี้กี่บาท
ไม่แพง
นี่70 บาทค่ะ
70 บาท
ค่ะ
นี่ถ้าเราจะกินหมูกรอบแบบนี้เราต้องใช้น้ำจิ้มมันไหนมันมี3แบบเหรอ
ถ้าหมูกรอบก็กินแต่เต้าเจี้ยว ซีฟู้ดครับอันนี้ครับ
น้ำจิ้มสี
ซีฟู
อันนี้
เขียว
อ๋อมี
้
ใช่
ซีฟู้ดครับ
น้ำจิ้มซีฟู้ดด้วย
ค่ะ
อ่ะพี่พศอานนท์ลองกินซิ
ใช่ค่ะ
จะได้ไม่เลี่ยน เป็นไงบ้างคะ กรอบไหม
กรอบ
นุ่มไหมคะ
รสไหม
เลิศ
อา
อ่ะ
ขอบคุณค่ะ
คราวนี้ก็จะกินข้าวมันไก่อยากกินอย่างนี้อย่างนี้ยังไงจังเลยอ่ะ มันไม่ดีนะมันคนอื่นก็จะเสียของกันนะพี่พศเนาะเสียดายของก็เนาะ
ใช่ค่ะ
จะกินอย่างนี้ได้ไหม
ได้
มันคนอื่นเขาจะกินต่อไม่ได้สิ
มีอะไรที่พี่ก้องทำไม่ได้ล่ะเจ้าของรายการอ่ะ
<laughs> อันเนี้ยไก่ต้มนะคะถ้าคนทานแล้วอาจจะคิดว่าเป็นแบบไก่ต้มสิงคโปร์จะแบบสูสีกันได้เลยทีเดียว
อ่านี่ใส่นี่น้ำจิ้มนี่นะ
อา
ใช่ครับ
ใช่ค่ะน้ำจิ้มเต้าเจี้ยวค่ะ
น้ำจิ้มเต้าเจี้ยวนะ
ใช่ ลองดูเป็นยังไงบ้างคะ
อืม อร่อย
มัน
นุ่มไหมคะ
นุ่ม รส
<chuckles> ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
นะ
แต่จริงๆอยากให้ชิมหมูแดงด้วย
เอาหมูแดงหมูแดง
อร่อยพี่ก้องอร่อย
แต่หมูแดง
หมูแดงชิมจากนี้
คุณเยมี่ให้พี่พจน์อานนท์ชิมหมูแดง
อ่า
อ่ะกล้องจับทางนู้นไปฉันจะแอบขโมยกินทางนี้
ด้วยสิ
อ่า
ให้พี่พจน์อานนท์ชิมหมูแดงหน่อย
หมูแดงอันนี้จะเป็นสไตล์ฮ่องกงเลยค่ะ แล้วก็น้ำราดของที่ร้าน
อยู่มาเลเซียเหรอ
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
อยู่ตรงไหนอ่ะ ไม่พี่อ่ะอยู่ตรงไหน
อยู่ที่ไหนคะ
อ๋อพี่อยู่ที่นี่ค่ะไม่กลับบ้านมาเลยนะครับ
ไม่กลับบ้านแล้วค่ะเป็น
อ๋อไม่กลับมาเลแล้ว
อยู่ที่นี่นานแล้วครับเป็นคนไทยแล้วครับ
คนไทยแล้วค่ะ
นะครับ
มึงเป็นคนไทยแล้วเหรอ
<laughs> ครับ
นี่ หมูแดงนิ่มมาก
ใช
นิ่มอ่ร่อยมีกลิ่นเตาด้วยค่ะ
อยู่เมืองไทยดีเนาะ
ใช่เพราะว่าย่างด้วยเตาถ่าน
ใช่ครับ
ของกินก็เยอะ
ทุกเมนูเลย
อืม
คนไทยก็น่ารัก
อืมใช่ค่ะ
เนาะ
เว้ยมาเลเซียเขาก็ดีดีคนละแบบ
อืมไม่เหมือนกันใช่ค่ะ
ดีดีดีเดี๋ยวก็มาไงแล้วขอกินหมูกรอบไปกินหมูกรอบหมูกรอบ
หมูกรอบได้ค่ะ
เว้ยทำไมหมูแดงเขาแบบมหัศจรรย์อย่างนี้ล่ะ
หมูกรอบจะเป็น
มาจำเนาะ
ติดลิ้นแบบอุ้ยรสชาติ
อร่อยไหมคะ ไม่ต้องบินไปถึงฮ่องกงแล้วนะมากินที่ร้านเราก็ได้
เจียหมูกรอบก๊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 อบเลยอ่ะ
<chuckles> จะเป็นหมูกรอบที่ย่างย่างยังไงนะคะเชฟอะเชฟอธิบาย
โอ้ หมูกรอบเราย่างนานมากครับ
อย่าไปอธิบายสิเทปอย่าอธิบายเดี๋ยวคนก็ก๊อปปี้เรา
เราย่างนานมากครับเพราะว่าเราต้อง ย่างร้อนมาก
เงยร้อนมาก
แต่ว่าเราก็ต้องร้อนพอดีต้อง2 ชั่วโมงครับ
เดี๋ยวช่วยหยิบให้
ต้องใช้ไฟให้มันพอดี
ขอโทษนะคะ
ต้องร้อนแต่ว่าต้องพอดีเหมือนกันแล้วก็ต้องให้กรอบหนังกรอบแต่ว่าให้มันนุ่ม
ใช่
เออครับ
หนังกรอบแต่ข้างในต้องนุ่ม
ใช่เนื้อต้องนุ่มใช่ค่ะ
ต้องนุ่มใช่ครับอืม
หมูแดงเลิศว่ะ
ก่อนกว่าจะที่ออกมาเป็นสูตรเนี้ยไม่รู้หมูตายไปกี่สิบตัวแล้ว
หมูกรอบหมูกรอบหมูกรอบหมูกรอ
อุ้ยแต่แหละ
<chuckles> ค่ะหมูกรอบนะคะหมูกรอบ
บ
น้องอย่าพูดเสร็จไม่กล้ากินเพราะพี่รักสัตว์
ค่ะ <chuckles> อ๋อ เพราะว่าเขาพยายามมากจริงๆ เพราะว่าจริงๆสูตรของที่คุณลุงเขามาค่ะ เขาก็มาปรับให้เข้ากับความชอบของคนไทย
อ่ะอันนี้เป็นลุงเหรอ
ใช่มีคุณลุงเปิดข้าวมันไก่
อ่ะลุง
อ๋อคุณลุงคุณลุง
ขายประมาณ30 ปีแล้วค่ะที่มาเลเซีย
บอกเบอร์บอกเบอร์
อ๋อ094ค่ะ969 4967ค่ะ หรือว่าจะสั่งทางช่องทางออนไลน์ก็ได้นะคะ มี Grab มี Lineman มี Foodpanda แล้วก็ Robinhood ด้วยค่ะ
อืม
ฉันกินน้ำซุปนะน้ำซุปอะไรอร่อยพอซดเข้าไปนะอุ้ยร้อนร้อน
อืม อร่อยไหม <chuckles> โอเคไหมคะ ทานแล้วชอบอันไหนมากที่สุดคะ
ฮะ
ทานแล้วชอบอะไรมากที่สุดคะ
ชอบหมูแดง
หมูแด
แล้วก็
ง
หมูกรอบ
หมูกรอบโอเคถ้าหมูแดงอยากจะแนะนำให้พี่พศลองทานกับน้ำจิ้มหมูแดงดู
ไก่ ร้านไหนน้ำจิ้ม
เนี่ย
น้ำ
หมูแดง
น้ำราดหมูแดงของเราจะไม่เหมือนกับร้านอื่นนะเพราะว่าเป็นแบบ
จิ้มหมูแดง แล้วหมูแดง
นี่เหรอ
ใช่ค่ะเป็นสูตรของเราเอง
ที่ครับ
เหรอ
อร่อยนะ
งั้นเอา
ใช่ค่ะ
พี่รส
หมูแดงตรงนี้แล้วกัน
อ่า
แล้วก็น้ำจิ้มตรงนี้ขโมยตรงนี้
ใช่ค่ะ เนี่ยจะเป็นสูตรของเราเอง
อ่ะเป็นไง
ใครอยากจะทานนะอยู่แถวนี้เองทาวน์อินทาวน์นะครับ
ใช่ค่ะ
เดอะโซนนะครับเปิดวันจันทร์ถึงวันเสาร์เวลา
เออ
10:30 ถึง 3 โมงเย็น
ใช่ค่ะ
นะครับ แล้วก็
เออ
Delivery ส่งทั้งวัน
นี่ค่ะ
ต้องรีบสั่งนะเพราะเปิดแต่เช้าบ่ายๆก็หมดแล้วเพราะว่าต้องกลับไปเลี้ยงลูก
ปิดเร็ว
จะไปเลี้ยงลูก
รักลูก
อืม
ค่ะ
บอกกับวันนี้ว่าเราจะอร่อยมากเลย
อืม
อร่อยจนต้อง กราบเลยนะครับขอบคุณมาก
ขอบคุณ
ขอบคุณ
อ่ะ
ให้ป้ายหน่อยไหมให้ป้ายหน่อยไหม
มากค่ะ
อ่ะ
คุณพ่อรับป้าย
เชิญ <coughs>
ครับ
พจน์พี่พจน์อานนท์และก้องปิยะ
ให้ไปแล้ว อย่าเอาไปติดนะอย่าไปทิ้งนะ
ขอมอบป้ายอร่อยจนต้องกราบให้กับทางร้านพ่อมันไก่ค่
ขอบคุณค่ะขอบคุณ
ใช่เพราะว่าป้ายเรา
ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
เนี่ยร้านอาหารทั่วกรุงเทพอยากได้เพราะว่าเขาจะไปติดไว้หน้าร้าน
อื ม ได้ค่ะ
กันพวกคนแบบว่ากินแล้วไม่จ่าย
ไม่ได้
เพราะว่ามีพี่ก๊อตกับพี่ก้องตามด่า
โปรโมชั่นถ้าเกิดมาจากรายการเรา
อืม
ซื้อ1แถม1
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
ถึงวันไหนถึงวันไหนตั้งแต่
เดือนทั้งเดือนนี้ครับทั้ง
ถึงวันนี้
ทั้งเดือนเลย
ใช่ครับ
โอ้โหคุณเจเรมี
ไปกิน่กันใครที่ชอบข้าวมันไก่สไตล์ฮ่องกงที่นี่ ทาวน์อินทาวน์นะครับเดอะโซน
ค่ะ
10:30 ถึงบ่าย 3วันนี้ ต้องขอบคุณนะคุณ
เจมี่
มี่แล้วก็คุณนิชานะครับที่
ได้ค่ะ
คุณค่ะ
เอาข้าวมันไก่อร่อยๆมาฝากท่านผู้ชม
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวช่วงหน้าเราไปวัดเพลงล้างนนทบุรีนะครับกราบขอพรหลวงพ่อโตแล้วก็ขอเข้ามากรรมเปิดดวง
อ่ะ เจอไหมอ่ะขอข้าวหน่อย
เบรกสักครู่ครับ
อ่า
ขอข้าวเพิ่มหน่อยขอข้าวเพิ่ม ก้องซด
พชร์มู